เราไม่เข้าอันนั้นละใช้คอมอันเดียวก็ได้ เนาะไม่ต้องเขียนอะไรละ โอเค แต่ก่อนนะมันให้ มันให้เวลาที่แบบเราคุยกันแค่สองคนแค่เนี้ย มันให้ยาวนานไม่จำกัดเดี๋ยวนี้แบบ ร้าย <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้ก็ พอทีนี้พอแบบพระพุทธเจ้าเทศเนาะ ก็พูดถึงเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหมายถึงการหมุนวงล้อแห่งธรรมการที่บอกว่าจะหมุนวงล้อแห่งธรรมไปได้นะฉันก็ต้องสอนคนอื่นนั่นแหละนะเป็นการเริ่มประกาศศาสนาครั้งแรกไงใช่ไหม อืม
ครับ
ก็เลยมีพระอริยสงฆ์ขึ้นเป็นครั้งแรกเพราะว่าบอกว่าอัญญสิวัตโพโกนทัญโยโอ้โกนทัญญะรู้แล้วเนาะไอ้คำว่าวัตตะก็คำว่าอุตะเวลาพูดวัตตะวัตตะ <laughs> มันคืออุตะเราอุตะ โกนทัญญะรู้แล้วเนาะ <laughs>
<laughs>
จริงๆคือคำเดียวกันที่แบบเฮ้ยไปไปมามาคำอุทานคำเดียวกันเลยอืมตอนเราเรียนบาลีแล้ว เฮ้ย ที่เราจะเจออีกที่หนึ่งที่ใช้วัตตะก็คือ อ่า อ่าเวลาที่แบบชักวะชักอนิจจังอ่ะอนิจจาวัตสังขาราใช่ไหม อุดะ
ครับ
<laughs> อุดะ นี่มันไม่ไม่อนิจจังเนาะอย่างเงี้ยอนิจจาวัตสังขารา นะอ่าต่อมาอ่าธรรม อ่าพระธรรมที่แสดงก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแปลว่าการหมุนวงล้อแห่งธรรมก็คือได้เผยแพร่ศาสนาไปให้ผู้อื่นนะทีนี้ อ่า อะไร ก็เกิดอันอัญญาสิที่บอกว่ารู้แล้วแล้วรู้แล้วสิก็คือเป็นอริยสงฆ์ เนี่ยเป็นพระโสดาบันเนี่ยเป็นพระโสดาบัน เนี่ยก็ครบเนี่ยโอเคข้อเจ็ด
ข้อเจ็ด โอ้ อืมวิธีที่ชาวฮิตนิกายคาทอลิก
อือฮึ
พี่เลื่อนลงมานิดนึง <laughs> อันนี้มันบัง
อ่า ตอน
ยู อาร์ view เขียวๆของมันมีเขียวๆโอเค
อ๋อ โอเค อืม
ตอบสี่ครับ
yes ถูกต้อง อืม วันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะ กินไวน์กินขนมปังอ่ะอืม
ครับ
นั่นแหละ อ่า
กินแล้วสนิทกัน
เออ <laughs> กินแล้วสนิทกันสีมหาสนิท เออสนิทกันแล้วเราเป็นแบบ เห็นไหมมันต้องแบบ อันนึงเนี่ยเออถ้าจะคิดต่อจากอันนี้เนาะ ถ้าแบบเป็นนั่ง เป็นแบบพวกดื่มเหล้ากันอะ
ใช่
เหมือนแก๊งดื่มเหล้ากันมันก็จะสนิทกันนะ เออ
มานั่งมานั่งก้งกันเลยนะครับ
เออมานั่งโกงกันอะ
อ่า
คือเหมือนกันที่ เคยมีอาจารย์ญี่ปุ่น แล้วก็แบบเราก็ไปสนิทกันกับอาจารย์ญี่ปุ่น ซึ่งเขา ดื่มเหล้าแบบเหล้าญี่ปุ่นแบบเฮ้ยเมาแหลกลานมาก แต่แบบเขาก็จะเผลอพูดอะไรที่แบบ มันเป็นความลับอ่ะญี่ปุ่นเขาจะชอบแบบนี้คือหลังจากที่คุณมีอ่าคุณทำงานแล้วคุณก็จะแบบ play hard and work hard อ่ะอ่า
อ่ะ
ก็จะ ก็จะไปดื่มกัน หนักเลยเหล้าญี่ปุ่นมันมันค่อนข้างหนักอยู่ละ เออ ก็เมาไม่รู้เรื่องเลย เออ เดี๋ยวนี้เขาฮิตโชจูกันเนาะ อืม
ใช่
ดื่มไหม เคยดื่มไหม
ก็เคยครับ
เออ แล้วเป็นไง
โอ้แรกๆก็ขวดเดียวก็เริ่มไปแล้ว
อืมเดี๋ยวนี้คอ
หลังๆโอ้ยผมไม่ได้กินนานแล้วผมไม่อยากกินมันทำลายสมอง
คอแข็งขึ้นเหรอ อะไร โอเค เฮ้ย เจ๋ง <laughs> โอเค เออ นี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์กินนะ <laughs> โอเค
ไม่รู้จะกินทำไมกินแล้วมันก็หายเมาอยู่ดีก็
เออ เออ
กินน้ำดีกว่า
เออ อ่ะ โอเค การละหมาด ชาวมุสลิมในประเทศไทยจะต้องทำอย่างไร
โอ้ในประเทศไทยด้วย
อืม แสดงว่าต้องเกี่ยวกับสถานที่ถูกไหม
ครับ
อืม ตอนเด็กๆนะโรงเรียนเราเวลาที่แบบเลิกเรียนจะต้องมี การเข้าแถวหน้าเสาธงด้วย ที่บ้านวังหินนะจะต้องแบบ หันหน้า ไปทาง ไปทางกรุงเทพอ่ะ
ครับ
เออนั่นแบบ ทั้งหมดขวาหันแล้วมันก็จะกลายเป็นทิศตะวันตก
ตั้งธงไว้ตรงทิศของกรุงเทพหรือเปล่า
ไม่ไม่ คือหน้าเสาธงเสาธงจะเป็นแบบ อะไรอ่ะ เสาธงอยู่ทางทิศใต้ของเราอ่ะอืม
อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ย ก็เกี่ยวเกี่ยวกันนะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น อ่าตอบได้ยัง
ตอบสี่ครับ
สาม ต้องกระทำในโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกคือเขาไม่จำเป็นอ้าวถ้าอยู่ในโรงเรียนอ่าที่โรงเรียนมีนะมีใครเป็นมุสลิมนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอเออก็
อาจจะมีแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่อาจจะไม่สังเกตกันนะ
อ่าฮะเขาก็จะต้องมีสถานที่เพื่อให้ละหมาดหรือไปไปไปขึ้นเครื่องหรืออะไรแบบเนี้ย
อ๋อ งั้นงั้นงั้นไม่มีเลย
อ่าเออ คือไม่รู้อันนี้คือ โรงเรียนที่เราสอนแม้จะเป็นโรงเรียนคริสต์นะก็จะมีที่ที่ไว้ละหมาดหรือว่า
โรง
ในมหาลัยอ่ะในจุฬาเองก็จะมีที่ละหมาดอืมคือ
โรงเรียนผมพุทธน่าจะพุทธล้วนเพราะว่าขนาด แบบว่าเป็นลานทำธรรมะมันยังไปนั่งเล่นไพ่กัน <laughs> ตอนนั้นพระพุทธรูป
เป็นพุทธแบบ
บาปมาก
พุทธไทยอ่ะเป็นพุทธแบบไทยอ่ะอืมที่แบบ
ครับ
พุทธ พุทธแค่ชื่ออ่ะ ประมาณนั้นอ่ะแต่ไม่ได้นับถือ
<laughs>
เออ ก็
เอามีพอติดบัตรประชาชน
เออ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถปัจจุบันเนี้ยเราสามารถที่จะกรอกว่าไม่มีศาสนาก็ได้นะ อืมแต่บ้านนอกก็อาจจะไม่
ครับ
ต้องมีค่ะไม่มีไม่ได้ <laughs> คือเอาอย่างตอนที่เราสอบสอบครูเว้ยแล้วแล้วแบบ เพลงใดที่เหมาะ ที่เหมาะสมที่จะ อ่า สอนเด็กในวันเด็กอย่างเงี้ยอืม แล้วก็มันมีช้อยส์เพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีแล้วแบบเราตัดข้อนี้เป็นข้อแรกเลย รู้ไหมทำไม
ทำไม
เพราะว่าหนึ่งนับถือศาสนาเอ้าเด็กไม่นับถือศาสนามันผิดตรงไหนวะ มันผิดตั้งแต่ข้อแรกเลย สองรักษาธรรมเนียมมันเอ้าแล้วถ้าเด็กต้องการทำใหม่อ่ะ
ใช่
เออต้องสร้างสิ่งใหม่อ่ะ ทำไมมันไม่ได้
ใช่
สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ยิ่งไปใหญ่เลยต้องเชื่อ อย่างเดียวเหรอ เออ
คือต้องมีมีสิทธิ์ที่ต้องเชื่ออย่างเดียวเหรอ
เออใช่ไหม สี่วาจานั่นต้องสุภาพอ่าอันนี้โอเค
งงนะ
อ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญูมีแต่แบบความแบบ ความต้องเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยความต้องอ่อนน้อมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราคิดว่าเป็นเพลงที่ไม่ควรให้เด็กเรียนให้เด็ก สอนเด็กตั้งแต่แรก <laughs> เพราะมันหมดยุคแล้วแล้วว่าเพลงนี้มันอยู่ในยุคอำนาจนิยม อืม
ครับ
ใช่ไหมเออ
ใช่
ตอมพลปอ่ะ ห้ายึดมั่นกตัญญูหกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญเป็นอ่าต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน อืมเก้ายึดมั่นกตัญญูอ้าวลืมช่างมันเถอะ <laughs> แล้วแล้วเราว่าเราผิดข้อนี้จริงๆเออเราว่าเราผิดแน่เพราะว่า คนอื่นก็ตอบอันนี้ เออ
แต่ค่านิยม คน ขึ้นเหนือค่านิยมด้วยว่าใครจะตรวจสอบ
ข้อสอบ เออซึ่งแบบ ซึ่งแบบมันเป็นขนบนะครูเขาก็เรียนกันแบบนี้แล้วเขาก็ต้องก็ควรเป็นเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีสินะชื่อมันดีชื่อเด็กดีถูกไหมเออแต่แบบ
ครับ
ไม่รู้ว่าเนื้อหามันเป็นยังไงแล้วแบบจะเอามาสอนเด็กในวันเด็ก ผิด <laughs> เราเราก็เลยไม่ได้เป็นครูสักทีเพราะอินี่คิดแปลกตลอด อืมอ่ะตอบอันนี้ต้องเป็นข้อสามนะต้องกระทำโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกคือหันหน้าไปทาง
อ๋อ ได้ครับ
นครเมกะ นะ อืม กระทำตั้งแต่จำความได้ส่วนใหญ่จะเริ่มเจ็ดขวบนะต่อมาความเชื่อชาวมุสลิมข้อใดที่ใกล้เคียงกับเรื่องกรรมในศาสนาพุทธ
อืม ขอขอวิเคราะห์สักครู่
กฎแห่งกรรมถูกปะ
ครับ
อืม
ศรัทธาในการละหมาดนะ
การ การละหมาดกับกรรมเกี่ยวกันยังไงละหมาดคือการไปไหว้อ่ะ
อ๋อกรรมอ๋อผมลืมดูตรงกรรม
อือฮึ
ผมนึกว่าความเชื่ออย่างเดียว
อืม
กรรมก็ ในวันพิพากษา
เออมันมีมันมี ก้ำกึ่งกันเนาะ วันพิพากษาก็เชื่อว่ามันมีวันนี้
ใช่
เชื่อว่ามีวันนี้เฉยๆนะแต่
อ๋อ
โดยกฎคือกฎสภาวะของพระเจ้า เนี่ย ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วได้ลงนรกใครสอบตกได้กินขี้หมา <laughs> โอเคนี่คือคือกฎอันนั้น <laughs> โอเคต่อมา ข้อสิบมันมีโอเค เอาสักสิบข้อ คณะนักเรียนควรนำหลักธรรมใด ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานส่วนรวมเพื่อให้เกิดผลสำเร็จอันเป็นประโยชน์ร่วมกัน โอ้ยากว่ะ อืม อันนี้
โอ้
มหกจะได้เรียนนะ อันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันเราตอบไปก่อนว่าอปริหานิยธรรมเป็นหลักธรรมที่เหมือนมันประชุมกันอยู่เนืองนิดไม่บัญญัติสิ่งที่ยังไม่บัญญัติอะไรแบบเนี้ยนะ โอเคแต่ก็ไม่ work อ่ะทีนี้ ขอเอาข้อสิบสอง
ครับ
ข้อสิบสองเป็นแทนข้อสิบนะ อืม
ใช่ครับผม
นี่ข้อสิบสอง
สิบสอง อืม วันมาฆบูชา
ผิด
อ้าว
วันที่สหประชาชาติ เป็นวันสำคัญสากลคือวันวิสาขบูชาคือเป็นวันของพระพุทธเจ้าอ่ะที่จะมีการพุทธชยันตีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออซึ่งเขาก็จะให้เป็นวิสาขเดย์ วันนี้จะมีการประชุมที่องค์การสหประชาชาติแล้วก็ค่อนข้างให้ความสำคัญก็คือสำคัญก็คือเป็นวันของพระพุทธเจ้าเนาะก็เลยกลายเป็นวันสำคัญสากลคนที่เริ่มร่วมเขียนเพื่อจะเสนอองค์การสหประชาชาติคือคนนี้ด้วย <laughs> เขียนเป็นภาษาอังกฤษเออ นะได้ช่วยมหามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อเขียนประวัติพุทธเจ้าไปเป็นภาษาอังกฤษอืม นะอ่ะ อันนี้ สิบข้อได้เท่าไหร่
อ่าผิดข้อสิบสอง แล้วก็ ข้อ ข้อแปดโอเค ให้ผิดผิดข้อเก้าด้วย
อือฮึ
ผิดข้อแปดด้วย ถูกทั้งหมด เอ่อผมนับมาแต่ข้อหนึ่งกัน
อือฮึ
แผ่นไหนหาแผ่นไม่เจอโอ้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
หก อ่ะ
หกข้อ
หกข้อโอเค โอเค ได้อยู่อืม ยังไม่อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวอ่างั้นเดี๋ยวลองทำต่อเนาะว่าเราเราจะเลือกบางข้อที่น่าจะเกี่ยวข้อง
ครับผม
อ่าสิบสามเดี๋ยวติ๊กไว้นะ
สิบสามครับผม
อืมสิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ส่วนนี้ สิบเจ็ดน่าจะไม่รู้ สิบเก้า ยี่
เก้าครับผม
ยี่สิบ
ครับ
อันนี้อาจจะต้องถามหลักธรรมนิดนึงยี่สิบสอง
ครับ
อ่าห้าข้อนะเอาห้าข้อ ทำเสร็จแล้วบอก
ได้ครับผม